อาการนะครับบ้านนี้มีปั๊มมีการทำงานของปั๊มทำงานไม่ตัดเลยนะครับ ผมสำรวจแล้วรั่วในห้องน้ำบริเวณฝักบัวจะทำการเจาะลงไปกับต่อท่อใหม่ จะดูแผลรั่วก่อน ใส่ไปเลยเต็มแผ่น งอ 94 หุ่นครับทิ่มลงไปข้างล่าง เดี๋ยวขุดเพิ่มนะ ดินมันดึง อันนี้ก็ได้ทำการตัดต่อท่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากาวแห้งแล้วเทสปั๊มอีกทีนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการเปิดปั๊มจับเวลาแล้วนะครับ 12 นาทีปั๊มไม่มีการทำงานนะครับ ส่วนมิเตอร์จากน้ำจากมิเตอร์มาแทงก็ไม่มีรั่วนะครับ ปิดวาล์วแล้วไปดูมิเตอร์หน้าบ้านก็ไม่มีการหมุนแล้วนะครับ ก็รั่วจุดเดียวนะครับทำการปูกระเบื้องแผ่นเดิมแล้วนะครับ จะใช้แผ่นเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จบงานครับ ขอบคุณครับ